Easy จังวะ เฮ้ยปืน skin ใหม่
คือเรา พูดเลยเพื่อน
เอาว่ะสตรีมพังสตรีมไอ้เมจพังเมจพัง3.0
กินใหม่เหรอ พัง มันเก่าแล้วนะ
3.0เพื่อนเพิ่งมา
อ่ะ
เห็นเขาบอกว่า skin ใหม่ aimbot ถ้ายิงได้คือได้คลิปเลยบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย aimbot จริงพุทธคุณเมจพังจงดูแล้วปลาบปลื้ม เอ้ย aimbot ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนับไหม skin ใหม่มาทีไรบอกกันทุกที ชี้ไอ้ซาดถึงเวลากูไล่ฆ่าแล้วเพราะว่า skin มันตึงจัดได้คลิปดูแล้วผมคงได้ถือจนจบเกมแหละอย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้ตายแล้ว คลิปสั้นอีกแล้วกู เฮ้ย skin aimbot เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วยังไม่จบคลิปไม่จบกลับมาใหม่กลับมาใหม่ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อ aimbot ทำงาน โอ้โอ้ skin ปลอม skin ปลอม ไม่ได้ใช้อีกแล้วเจอ skin ปลอม